ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ Namthip พาเพื่อนๆมาเก็บนี่ค่ะ ผักเสี้ยนเยอรมันนะคะ เอาไปดองทานกับน้ำพริกกะปิอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่หักลั่นเปาะเลยนะคะ มาค่ะ มาเก็บผักเสี้ยนด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกไลฟ์สดไปแล้วเนาะตอนว่าจะมาไลฟ์สดตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะเยอะเกินนะคะ เดี๋ยวอันนี้ทำเป็นคลิปวิดีโอเอาเนาะ นี่ยอดใหญ่ๆเล็กๆอะไรก็มีเยอะแยะเลยนะคะ อวบๆยอดสวยๆเลยนะคะ
นี่อันนี้ยอดใหญ่เลยนะคะ นี่ยอดใหญ่เลยนะคะ อันนี้
ยอดอวบๆเลยนะคะ แค่นี้ก็ดองได้เป็นกระถางแล้วค่ะ ได้แจกเพื่อนๆแล้วนะคะ ใครอยากทานก็แวะมาเอานะคะ คนละกำมือสองกำมือนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะดองเผื่อจ้า ตอนนี้ก็เก็บผักเสี้ยนได้เยอะมากๆเลยนะคะ เกือบเต็มถุงเลยดองได้เป็น ถังเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะเลยนะคะเนี่ยในถุง เยอะมากๆ ก็มีต้นผักบุ้งด้วยไม่รู้ว่าจะเก็บดีไหมคะ เอาไปทำแกงเทโพก็อร่อยนะคะ ผักบุ้ง เออเป็นเป็น ผักบุ้งฝรั่งนะคะ จะเก็บดีไหมเนาะนี่ก็แกงได้หม้อหนึ่งแล้วนะคะ ผักเสี้ยนก็เยอะ ต้นผักบุ้งก็ยอดอวบๆเลยนะคะ ยอดยอดผักบุ้งนะคะ ยอดผักบุ้งอวบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกว่าจะมาเอาผักเสี้ยนอย่างเดียวนะคะ เห็นผักบุ้งกำลังงามๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราตัดเอาไปทำแกงเทโพนะคะ นี่ค่ะ ต้นสวยมากเลย ถ้าตัดหมดนี่นี่ก็แกงได้เป็นหม้อเลยนะคะ เมื่อปีที่แล้วแกงเทโพผักบุ้งเยอรมัน อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราตัดเอาไปแกงสักสองถ้วยเนาะ อุ้ยต้นใหญ่มากเลยค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งเยอรมันนะคะ เอาไปแกงเทโพอร่อยมากเลยค่ะ เหลือเยอะมาก
แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ กินแค่คน คนเดียวนะคะ
อันนี้ก็แกงได้สองถ้วยใหญ่ๆแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นผักตามธรรมชาตินะคะ ผัก บุ้งงามๆเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะมาเก็บผักเสี้ยนอย่างเดียวนะคะ ทำไปทำมาได้ ได้ผักบุ้งเยอะแยะเลยค่ะ ยอดกำลัง อ่อนๆเลยนะคะ กำลังน่าทานเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเนาะ พอละ ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ เก็บใส่ถุง อันนี้เป็นผัก ผักจากธรรมชาตินะคะ เขาจะออกเอ่อตามฤดูกาลของเขานะ ทุกปีนะ โอเคค่ะ เดี๋ยว แม่ Namthip ก็กลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยววันอื่นเรามาเก็บใหม่เนาะ อันนี้เอาไปแค่พอกินนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากทานอีก เดี๋ยวเราก็มาเก็บอีกนะคะ หรือชวนเพื่อนๆมาเก็บเนาะ อันนี้ก็ได้สองถ้วยแล้วก็พอ พออิ่มแล้วนะคะ พอหายอยากแล้ว ก็ทุกๆปีเขาก็จะออกที่เดิม เราก็จะมาเก็บที่เดิมนะคะ ผักเสี้ยนถ้าไม่รีบเก็บไปตอนนี้ก็คือเดี๋ยวแก่เนาะ ถ้าใครที่ชอบอยากดองเอาไว้ทานนานๆก็ แวะมาเก็บได้นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยเก็บได้แค่นิดเดียว เอ่อ เก็บแค่แป๊บเดียวนะคะ ก็ได้ตั้งเยอะแล้ว ก็ยังเหลืออีกเยอะนะคะ โอเคค่ะ กลับบ้านกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้แม่ Namthip ก็ สวัสดีเพื่อนๆ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บายค่ะ มีมีดก็ตัดเลย เราก็เก็บผักเสี้ยนเสร็จแล้วเนาะ เราก็ได้ผักบุ้งมากำใหญ่ๆนะคะ เอาไปทำแกงเทโพ ไปค่ะเดินกลับบ้านกันค่ะ วันนี้ท้องฟ้า เป็นสีครามสดใสมากเลยค่ะ สวยงามมาก บรรยากาศดีๆนะคะ ตอนนี้แม่ Namthip ก็เก็บผักเสี้ยนเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินกลับบ้านค่ะ ไปค่ะเดินกลับบ้านไปกับแม่ Namthip นะคะ ก่อนจะขึ้นบ้านเดี๋ยวไปสวัสดีเฟาดุกแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะไปทางนี้นะคะ เป็นช่องทางเล็กๆ เราจะเดินไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวก็ไปขึ้นด้านบน ตรงที่แม่ Namthip อยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวนของเฟาดุกนะคะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่บ้านหรือเปล่า อ่ะนั่นไง ฮัลโหล นะ Wie geht's Frau Duck? Oh, hast du schöne Garten? Schöne Blumen.